จ้ะเดี๋ยวเราไปดูข้างใน เขาก็ใส่รองเท้ากันหมดนะ นายกไหมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาขายเปล่ะคะ
เอามาขาย
ยืนไงคะ
อยู่นู่นตรงลานปูน
อยู่ ฮะ
แบงค์อยู่นู่นเนี่ย
<laughs> อยู่ตรงลานปูนเลยเหรอ
เออตรงลานปูนตรงเนี้ย
ใครคุณแบงค์อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้ครับได้ครับขอบคุณ
โอเค เดี๋ยว ดูลุงแก้วหน่อยหนึ่ง มัน อ้าวลุงแก้วสวัสดีค่ะ
ตัวหนึ่ง ครับสวัสดี
วันนี้ใส่ขาสั้นมาเลย อันนี้ของลุงแก้วเหรอเนี่ย
ควายผอมทั้งนั้น
ผอมควายโครง
แล้วก็อยู่โน่นติดเนื้อมั่งกับ
โครงเหรอคะ
อยู่โน่นอยู่หก โค้งติดเนื้อแน่เนาะ
โครงติดเนื้อ
แต่อันนี้โค้ง
อันนี้โครงเลย
ตะกอตวงถ้าโค้งตัวละ14,500มีอยู่7ตัว
อ๋อ 14,500ไม่มีตัวผู้เหรอคะไม่มีตัวผู้น้อย
มีตะพูตัวเดียวตัวนี้นั่นนะครับ
นัดนี้ราคาอ่อนกว่านัดก่อนค่ะนัดนี้ราคารู้สึกว่าควายเยอะอยู่ราคาจะเบา 14,500
14,500ร้องอยู่
ร้องนะของลุงแก้วร้องอยู่นะ
14,500
อันนี้ตะกอเหรอคะ
ตะกอ
อ้าวเดินชมหน่อยตะกอ
มาเข้ากล้องหน่อย
เข้ากล้องหน่อยโอ้ตะกอรอๆตะกอรอๆเลยสูงประมาณ120นะคะตัวนี้แข้งขาใหญ่นะ
เผื่อโชคดีมีชัยครับ
อ้วนๆเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย หน้าตาดี หน้าตาดีตัวนี้ให้มาเท่าไหร่คะลุง
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ลงเปิดไว้14,500ครับ
14,500นะกดไว้14,500นะ รอๆเลย14,500ราคาร้องนะคะต่อรองได้ ใครสนใจอยากได้นี่เนาะ ไอตัวเนี้ยไอตัวตะกอเนี่ยตะกอรอๆเนี่ย14,500ทักมาได้นะคะหรือจะไปดูตัวโครงก็ได้โครงก็เท่าไหร่คะลุงแก้ว
คงร้องไว้ตัวละ14,500เหมือนกันมี7ตัวครับ
มี7ตัว
ครับ
มี7ตัว14,500เหมือนกันนะ ราคาอาทิตย์ที่แล้วว่าดีแล้วนะ <laughs> กำลังคึกคักกันอาทิตย์นี้ เหมือนลงอีกแล้ว
ยังเหรอจะต้องหมดแล้วมั้งเนาะ
เนี่ยตัวโครงนะโครง14,000มีหลายตัว อ้าวดูราคาโครงไปก่อนนะดูราคาโครงไปก่อนมีหลายตัวอยู่ ใครมาก็รองเท้าบูทมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นโครงของลุงแก้ว โอ้น่าจะมีไม่เยอะนะข้างในรู้สึกว่ามันจะมีไม่เยอะ อันนี้เป็นโครงทั้งนั้นเลยเลือกเอานะคะเลือกเอา14,500เป็นราคาร้องต่อรองได้นะ ใครสนใจก็ทักมาลุงแก้วได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้น
ถูกใจเลยตัวนั้นนะ
โอเคครับลุงแก้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวเราไปดู ตรงโน้น
เลือกเอาเลือกเอาจะเอาอย่างไรดีตัดสินใจแบบไหนดี เนาะแม่เนินอีกน้อยเนาะเลือกเอาเลือกเอา
จ้า <laughs> เลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอาตอนนี้เป็นข้อของ พ่อตั้ม
คู่นี้ก็ได้นะหมื่น ตัวละ13,000 ไปซื้อไม่หาไม่ว่าครับ ตัวมา ซื้อไม่หาไม่ว่าดูกันก่อน
แต่ว่าทับมาหรืออะไร โอ้ยหัวนมมันยาวเนาะ
ดูหัวนมอย่างเดียว
เออ
ไม่ดูอย่างอื่นเลย ไม่ดูอย่างอื่นเลย
ดูแต่นมอย่างเดียวพี่ค่ะ
<laughs> ไม่ดูอย่างอื่นเลย
อันนี้14,500ร้อง
ลองไหม
ยังไม่ได้ลูกใช่ ตัวผู้ยังไม่ได้อะได้ผสมพันธุ์ตัวเนี้ยได้ทับ
โค้งของใครของลุงเลี่ยป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีค่ะลุงเลี่ย ลุงเลี่ย
ตัวละ 14,500ครับ
นี่ก็14,500นะโค้งใหญ่ๆเลย อันนี้ใหญ่ใหญ่ยาวมากเลยนะ โอ้ คุณสุภาพอาทิตย์นี้บ้านชาติเมืองพลราคาอ่อนมากโอ้น่าจะอ่อนตามกัน
ใช่ใช่
อ่อนตามกันใช่ไหมคะลุงอาทิตย์นี้มันอ่อนกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะ
เหรอ
อาทิตย์ที่แล้วยังขึ้นอยู่นะเนี่ย
ขานะ
ราคาเนี่ย14,000 14,500ของลุงเลี่ย ของลุงเลี่ยนะตัวใหญ่เลย
ควายครับ รู้จักควายมั้ ควายรู้จักควายมั้ ถ้าไม่รู้จักเข้ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลย
ไม่รู้ก็พามาดู เลยใกล้ๆเลย มีกี่ตัวเนี่ยของลุงเลี่ยเนี่ย
มีอยู่4 ตัวครับ 5 ตัวได้แถมตัวละตัวครับ
4 ตัว โอ้
ถ้าซื้อ4แถม5ครับ
ซื้อ4แถม5เลยนะ
ซื้อ4แถมให้ตัว
โอ้ทำไมใจดีจังเลยซื้อ4 แถม5ด้วย
ครับ ตัวนั้นแถมไปให้แต่ต้องเอาผมไปเลี้ยงด้วย
เอาผมไปเลี้ยง <laughs> เอาไปทำอะไรอีก <laughs> เอาลุงเลี่ยไปเลี้ยงด้วยนะ <laughs> เอาเจ้าของควายไปเลี้ยงด้วยนะตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะ
เอาผมเอาเจ้าของควายไปเลี้ยงให้ด้วยครับ ของปล่อยมาแล้ว ให้เมียเราที่พอ
ของลุงมี4ตัวมี4ตัว ให้ดูทาง
เนี่ยแหละ
เข้าไปข้างในก็ไม่ได้ละ14,500ราคาร้องต่อรองได้นะ
นั่นแหละกันไปแล้วนู่น5,000ไว้พลาว
ตัวใหญ่ๆนะของลุงเลี่ยนี่ตัวใหญ่สูงมากเลย
นี่ของใคร แก้ว ตรงตะวัน
ลุงเลี่ยเบอร์โทรลุงเลี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้เนาะ เผื่อได้ขาย097
097 แล้วก็219
219
7016
7016นะ
ครับชื่อตาเลียครับ
ชื่อตาเลี่ยเนาะ
ครับตาเลียเมียแก่ครับ
เอาแล้วลูกรอบที่แล้วบอกไม่มีเมีย
อ๋องวดที่แล้วเขาทิ้งผมไปแล้วครับ
อ๋อเขากลับมาใหม่เหรอคะ
ครับ กลับ
ลุงเลี่ยนะคะ โทรมาแกได้เลยนะคะ
ครับครับครับ
จ้ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในขอบคุณลุงเลี่ยค่ะจ้ะ
ขอบคุณมากครับครับผม
หืม <laughs> ได้ยินราคาต่อหืม
มาพี่มาควายโขกนี่ตัว4,500พี่
หืม เออเนี่ยกำลังคึกคักนะคะกำลังคึกคักฝนหยุดตกแล้วล่ะ
อะไรอ่ะนะ ตัวละ14,500พี่ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวเมียควายโครง โครงโครงทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเยอะนะคนเยอะ อืม อืมแล้วมา แม่มาซื้อควายอะไรกันคะเนี่ย
ซื้อ
แบบไหนอะตัวไหนแบบไหนคะเนี่ย
โครงครับโครงตัวเมียลูกแอร์อะไรเงี้ย
อ๋อโครงตัวเมีย มีลูกด้วยเหรอ
ไม่ครับ
เอา
เอาควายเดียว
เอาควายเดียวเอาควายเดียววันนี้โครงเยอะอยู่นะ เออเนี่ย14,500เยอะแยะเลยนะ เอาตัวเล็กด้วยเหรอ
ตัวเล็กก็ดูครับ
เออเดี๋ยวเขาทำหาตัวเล็กกันเยอะนะตัวเล็กตัวควายน้อยอะไรพวกเนี้ยวันนี้ยังไม่เห็นเลยนะยังไม่เห็นเลยนะวันเนี้ยควายน้อยยังไม่เห็นมีแต่ควายใหญ่นะมีแต่ควายใหญ่
พวกเราไปกินหมด
ฮะ
พวกเราไปกิน
<laughs> เอาไปกินเหรอ
ไม่4,000
3,000
4,000 5,000 6,000นั่นรอดหมื่นแล้วเขาเอาไปกินหมด
เอาไปแล้วใช่ไหม
เอา
เอาไปเลี้ยงยาวๆ เอาไปเลี้ยงยาวๆเลยนะ เอ้ตัวเนี้ยชุดสวยเท่าไหร่คะเนี่ย
แม่ลูก23,000
23,000แม่สวยๆเลย แม่สวยๆเลยเดี๋ยวให้ดูตัวนี้หน่อย 2 เสือ23เป็นราคาร้องนะสวยๆเนี่ย เป็นลูกตัวผู้ ลูกตัวเมียนะลูกตัวเมียด้วยเนี่ยเป็นลูกตัวเมีย อ้วนๆเลยลูกตัวเมียอ้วนๆเลยสวยๆเลย แม่ก็สูงประมาณ130ได้นะยาวๆเลยนะตัวนี้ยาวๆเลย23,000ราคาร้องนะราคาร้องต่อรองได้นะต่อรองได้
ก็ไม่เห็นกล้อง
โอ้ยเดินผ่านก็ไม่เป็นไรหรอก
อันนั้นมันก็อ้วนถ้าเราเลี้ยงดีๆ
ตัวผู้เอ้ยตัวเมียนะตัวเมียสวยๆเลย
มันยาวสูงแล้วมันก็อ้วน
ควายนี่ถ้าคน
สวยๆ 23ราคาร้องต่อรองได้ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ อันนี้ของพ่อตั้ม พ่อตั้มเบอร์จ้า
063
063
114
114
6849
6849นะคะ พ่อตั้ม 114 6849นะ เผื่อใครมาดูย้อนดูนะคะ จะได้เห็นเบอร์จะได้โทรหาได้พ่อตั้มนะคะ อ้าวพ่อตั้มหมดแล้วยังคะเนี่ยหรือมีตะกอน้อยเท่าไหร่คะเนี่ย
เหลือตะกอน้อย ตัวละหมื่นกว่าครับ 10,700
10,700นะ17,000ราคาร้องนะ
เห็นหรือยังเคยเห็นรู้เห็นหรือยัง
10,700ราคาร้องนะเท่ากันหมดเลยนะเนี่ย ก็ร้องไว้ ร้องไว้นะ17,000 <laughs> ซื้อไปเลี้ยงไปขุนนะ เนี่ย หมื่นกว่า17,700อ้าวสวัสดีค่ะโอ้โหได้เท่าไหร่คะ
ซื้อสี่ตัวครับ
สี่ตัวซื้อแล้วเนาะวันนี้กะจะเอาเท่าไหร่คะเนี่ย
เอาละครับเอาพี่อัพมาครับ
เอาปิกอัพมาอ๋อถ้าปิกอัพได้ไม่เยอะได้ถ้าประมาณเท่านี้FC ตัวจริงมาจากทุ่งเสลี่ยม <laughs> เขียงเนื้อ มาทุกอาทิตย์เปล่าคะเนี่ย
อาทิตย์ก่อน
โทรสั่ง
ครับไม่ได้มา
ไม่ได้มาโทรสั่งเอา
อาทิตย์ที่พี่ไม่ได้มานะผมมา
เหรอ <laughs> มีอาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้มาเนาะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
เป็นไงราคาควาย ของอาทิตย์นี้
พอได้
พอได้เนาะถูกอยู่เนาะ
ครับ
ถูกใจมั่งไหมเอาแบบไหนเอาแบบไหนคะเนี่ย
ผมซื้อไปทำเนื้อครับ
ตัวถ้าเอาไปทำมันจะมาประมาณเท่านี้เหรอคะเนี่ย
ครับ
ตะกอรุ่นหน่อยใช่ไหม
มันหมดไวเลยผมขายหน้าร้านคนเดียว
โอ้ต้องเอาประมาณนี้
มันครับตัวใหญ่เกินมันเนี่ย
มันไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับนี่เงี้ยมันสดดี
พอดีเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
วันวันครึ่งหมดแล้ว
วันครึ่งก็หมดวันครึ่งนี้กี่ตัวคะ
ขายเนื้อ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียววันครึ่ง
ขายเนื้อหมดพอดี
ครับ
วันครึ่งใช่ใช่เขียง
มันสดดี
นี่ควายมันสูบหญ้ามันอยู่ชาตการครึ่งวัน
เขียง เหรอ
บ่ายโมงบ่ายอะไรถึงออกมา
อ๋อ อ๋อของพ่อตั้มเหรอเนี่ย
ครับ
ของพ่อตั้มใช่ไหม โอเคโอเคขอบคุณนะคะมาจากทุ่งเสลี่ยมขอบคุณค่ะ ไปเราไปดู ข้างโน้นกันเพราะว่าพ่อตั้มวันนี้มีแต่ไอ้นี่ มีแต่ตะกอ ควายน้อยถ้าสมมติว่ามีก็ขายได้ไวนะแป๊บเดียวแต่มันไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้ไม่แยกเหรอ สู้ราคาไหวเหรอ <laughs> ดูหน้า
6,000 กว่าไม่เป็นไร
6,000 กว่านะถ้าแยกนะ ถ้าแยกตัวนี้ก็6,000กว่านะตัวนี้เป็นตัวเมียนะเป็นตัวเมีย จ้ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน <laughs> <laughs> มุมนี้มาคนเยอะอ่ะเข้าไปดูกับเขาหน่อยนึง
4,500 29,000เหรอ
ฮะ
ตัวละ
ไม่ได้ต่อเขาละ
โอ้โหมุมนี้เยอะมากเลย มุมนี้เยอะมากเลยค่ะ
ขายมันเท่าไหร่อ่ะ
เอา24,000ตัวละ14,000
ตัวละ12,000
ตัวละ14,000แล้วพูด
แล้วแกยังบอกว่าตัวนึงก็แกจะเอา14,000สองตัวแกก็จะเอา24,000แกจะเอาไงพี่เฮ้ย
28,000
28,000
เดี๋ยวรีบจ่ายตังค์24,000ไง
แค่มามึงแล้วแค่ตัวไหนก็ได้แค่ตัวนั้นนะแป๊บตัวอยู่เนี่ย
อย่าไปแก้นะตัวละ12,000ก็ค่ายไปเถอะ
12,000ป่ะ
เนื้อเขาจะให้ เอานี่หนึ่งแม่
ไปจัดการมัน
แม่ไหน
นี่แหละ
แม่มาใหม่ หรือแม่โน้น
ขายแล้ว
แม่มาใหม่แม่มาใหม่
อย่าพูดมาก2,500
เอาขนาดเนื้อก็ยังให้ตัวละ3,000 กว่าเลยนะเจ๊กี้เนี่ย
เอาเลยเท่าไหร่
เดี๋ยวเราฟังราคา
เลยนะเอาพี่โลกก็ได้
เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่จะได้กลับแล้วโจร
แกจะขายที่แกจะขายวันนี้วันเดียวพี่24,000แก
ก็ใครจะเอา
ไม่เอา
มาไหมเอารถเขารถให้500เอาสองตัว
เท่าไหร่
เอา7,500
500ไม่เอาอ่ะ
7,500ตัวละ3,500
เออ3,000ไป
ต่อ3,000นะเอาบ่
หมอเขียงให้ตัว3,000 กว่าแล้วแท้ๆเนื้อเนี่ย
แกออกมาดูดิความเหยียบ
จะเป็นอะไรเนี่ย
ทีมงานน้ำโจร
ใส่ถุงนะ
เจยังรู้ว่าทีมงานน้ำโจรนะ
ฮะรู้ว่าทีมงานน้ำโจร
ทีมงานเจ๊มาจากน้ำโจรทั้งสองคนนะ
เออทีมงานน้ำโจร
สวยก็สวยควายก็เยอะ เสียอย่างเดียวกลัวพ่อบ้าน
กลัวพ่อบ้าน
งั้นผมไปเอา28,000คืนมาเลี้ยงให้อ้วนคอทองแล้ว
โอ้โหนั่นมันเพชรตอนนั้น
อย่า
ซัมนี่อ่ะสาวไปอ่ะก่อนเนี่ย
ไม่ได้
ใช่ตาตัวนี้สวยกว่า
ตัวนั้นสวยเขาอยู่มันได้ซื้อแล้วอยู่มันสวย
เนื้อยังให้ตัว3,500เลยตอนมาถ่ายตอนนั้น
พี่ก็ให้ความลดความไม่สวยให้หนูลงให้หนูมาก
เรามาดูการต่อรองของเขา
ไม่7,500ไม่เอา7,000พอแล้วขาประจำเอาเดี๋ยวบอก
25แก้มือให้
บอกว่าขอแก้มือตัวละ2,500โอ้นึกว่าตาซาบนายบอกมันตายหายโอ้ย
ต้องจะให้7,000เลย
ให้แม่เลี้ยง ไม่ใช่พ่อเลี้ยง
เราจะเอากับมันแปด
พ่อเดินไม่ไหวเป็นว่าตุ่มอะไรนะ
นะคุณแบงค์สวัสดีค่ะ
ครับผม
นิสัยมึงนี่เนาะ
นิสัยมึงเนาะ
จะไปอยู่น้ำโจรไปไม่ไปเนี่ยมึงมาอยู่เฉยๆมั้ง
ครับปีนี้
พี่วานมีเปล่าคะสวัสดีค่ะ
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกมีเหลือแม่ลูกแค่นั้นเหรออ่ะแล้วพ่อควายหล่อๆไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูของพี่วานก่อนของคุณหนุ่มเขาวุ่นวาย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ แม่ลูกเท่าไหร่
20,000
20,000
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ได้แม่ใหญ่ๆยาวๆได้แม่ยาวๆ ได้แม่ยาวๆ
พ่อพันค่าได้ยังไม่แม่นทำเหรอ
ประมาณ ฮะ
ไปอีสานนะลูกพี่พ่อพันขายยัง
ตัวที่ลงเลย
ตัวนั้นแล้วนี่ไง
เออ FC เขาดูเยอะ FC พี่วานเขาดูเยอะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ20,000
20,000
20,000แม่ลูกนะ เออ อันเนี้ยเนี่ยลูกตัวผู้
ตัวผู้ลูกตัวเมียอยู่หน้าตัวนี้นี่แม่ตัวหน้าลูก20,000เหมือนกัน
อ๋อ
ตัวผู้เท่าไหร่ใช่ปะ
20,000
พ่อพันธุ์อะ
แม่ลูกตัวผู้แล้วก็แม่ลูกตัวเมียนะใครอยากได้ จะเอาตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะมีให้เลือกนะของพี่วาน แฉะ แฉะไม่รู้จะเดินไปไหนได้เนาะ แม่ก็ประมาณ128นะคะ ประมาณ128แล้วลูก หล่อๆเลยตอนนี้ลูกหล่อๆนะคะ 20,000ราคาร้องต่อรองได้นะ เอาใครสนใจก็ทักมาได้เลยหรือจะเอาตัวเมีย ตัวเมียก็จะประมาณนั้นอยู่ใกล้ๆกันนะ
โอ้ยมึงไม่สั่งหาไปแล้ว
ไหนล่ะ ไหนล่ะนะ
ไม่บอกใครแล้วคนนี้
แล้วตัวเมียอยู่ไหนบ้างอะ ตัวเมียอยู่นู่นเหรอ
ตัวนี้ 20,000เหมือนกันตัวแม่มันตัว
นอนอยู่นู่นเหรอ
ไม่ตัวยืนตัวใหญ่
ซื้อให้สักตัวไม่ขายให้
อ๋อโอเค
ลูกของตัวเมียเนี่ย
เออ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียกำลังเป็นนางแต่แม่อยู่ข้างหน้าเลย
แม่ใหญ่ข้างหน้า
เออแม่ใหญ่นะ
เท่าไหร่
20,000เหมือนกันนะ20,000โอ้แต่ว่าลูกสวยๆเลยนะเนี่ยลูกสวยๆเลย
ซื้อสักตัวเนี่ย
เออเนี่ยลูกสวยมาก20,000เท่ากับตัวนี้เลย ตัวนี้ก็20,000แต่ว่าได้ลูกตัวผู้ เออแต่ส่วนตัวเนี้ยแม่มันอยู่ข้างหน้าเลยแม่
แม่จะผอมหน่อย
แม่ผอมแต่ลูกมันอ้วนดีจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้จะ3,000อยู่อ่ะ
3,000ก็
ลูกมันอ้วนดีจังเลยเนี่ย
3,800 3,800
300บอสี่หันไป
3,800ละ
บอสี่หันไป เอา200ไป
สวยๆเลยสวยๆเลย
ไปเถอะโอ้วันว่าจะใครขอได้ตัวละ300
3,800แล้วล่ะ
รถสี่หันมา200อ๋ออะไรที่คาดได้ ตัวน้อย
เดี๋ยวไปให้ดูแม่มันนะ ลูกได้ลูกตัวนางสวยๆเลย20,000นะ
แล้วขึ้นกี่โมง เย็นหน่อยใช่ไหม
20,000 ก็เป็นตัวนี้นะเนี่ยตัวใหญ่ๆเลย แม่ใหญ่ๆ เออแม่ใหญ่ๆเลยเนี่ยลูกสวยๆ 20,000 เออน่าสนนะเนี่ย สิ ฝากบอกพ่อค้ามะพร้าวเสียงเบาๆหน่อย ใครเนาะพ่อค้ามะพร้าว <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวฝากบอก เขาฝากบอกมา พ่อค้ามะพร้าวเสียงเบาๆหน่อย ใครอะพ่อค้ามะพร้าว คุณอีทควายไทยบอกฝากบอกพ่อค้ามะพร้าวหน่อยเสียงเบาๆหน่อย
บางกระทุ่มบางกระทุ่ม
บางกระทุ่ม <laughs>
ไรน้ำมันบึงไรน้ำนะ
ก็เป็นตัวนั้นแหละ
ยังไงก็เห็นได้20,000กว่า ให้ขาลักจาก200เลย โอ้ยอยู่หน้าทับได้แล้วเนาะมันเข้าเหมือนเถอะ
พอควายตัวนั้น
เบอร์โทรพี่วานเนี่ย
085
085
729เอาครับ4497เดี๋ยวกำลังลงเฟซลงไลน์อยู่กำลังเขากล้องดู
ไม่ให้เรา
ก็ซื้อเวลาเขากองเนี่ยก็มันต้องแพงแน่นะเว้ย
ไปละ
กูดีซื้อทุก
แพงก็ ไว้3,000เลยครับแพงก็แก้
อยากได้ตัว ใครอยากได้
นี่หมดได้ส่งมันมือฝ่ายแล้วมันเตะตุ๊ดนี่หมด
โอเคเดี๋ยวเราไปนั่นแหละ
100 โล
วันนี้มีแต่ตัวเมียนะเป็นตัวคู่แม่ลูกนะคะมีแต่คู่แม่ลูก ตะกอก็มีไม่เยอะคู่แม่ลูกเยอะนะ ทีมงานน้ำโจรยังอยู่กันเลยนะ ยังซื้อกันอยู่เลยนะกำลังซื้อช่วงเช้าก็จะคึกคักหน่อยนะจะคึกคักหน่อย ถ้าคนเขาจะอยู่ช่วงเช้า แม่ใหญ่เท่าไหร่คะคุณหนุ่ม ฮะ37,000เหรอ
แม่กับลูก
แม่กับลูก
แม่137นะมั้ง
เออแม่ใหญ่ลูกตัวผู้ตัวเมียตัวไหนอ่ะ อ๋อลูกใหญ่เนี่ยเหรอ โอ้ แม่ก็ท้องเหรอ อ่ะเรามาดูแม่ใหญ่กันนะคะแม่ใหญ่เนี่ยลูกตัวผู้ตะกอเลย37,000นะ37,000เนี่ยลูกแม่สูงประมาณ137นะคะเนี่ยกำลังท้องอยู่เลย ใหญ่ๆยาวๆเลยตัวเนี้ย อันเนี้ยลูกตัวผู้ เนี่ยค่ะ ใครที่หาแม่พันธุ์แม่บล็อกใหญ่ๆนะเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละที่มาก็เพิ่งจะเห็นตัวใหญ่นะเพิ่งจะเห็นปกติก็ยังไม่เห็นเลยนะ ก็พอดีปกติมีตัวเนี้ย สูง137นะคะ 37,000เนาะเมื่อกี้37ราคาร้องต่อรองได้ได้แม่ท้องซื้อ2ได้3นะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เราไปดูตัวเล็กตัวน้อยกันนะ
ไอ้เอาพรุ่งนี้เนี่ยลูกไปเลี้ยงควายเราจะแบ่งให้ 7,500
วันนี้คู่แม่ลูกเยอะมากเลยนะคู่แม่ลูกเยอะมากเลยดูโตแล้วก็ยังกินนมอยู่เลยนะ แม่ยาวนี่เท่าไหร่คุณหนุ่มคุณหนุ่มแม่ยาวเท่าไหร่
แม่มี3อย่าง
3อย่าง
28,000
3ตัวเลย
ใช่
โอ้28,000
ช่วยบ่มีให้ซื้อช่วยผมแล้วนี่
แม่กว้างดีนะแม่กว้าง
กว้างกว้างหนาหนา ล่ำเลย28ได้3ตัวเลย ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
ตัวเมียหมด
ตัวเมียหมด
ดูพี่มันก็เป็นตัวเมีย
แต่ไม่ท้องเนาะ ลูกยังเล็กอยู่ ไม่ท้องนะแต่ได้ความหนามากเลยได้อ่างได้หนานะตัวเนี้ย
ดีจังแม่
แต่อาจจะสูงไม่เท่าตัวนั้นแต่ได้ความหนานะตัวเนี้ย3ตัว28นะคะ38ได้ตัวเมียหมดเลยเอา ถูกๆเลยนะถูกๆเลยนะวันนี้เอาไป
ผู้ใหญ่ปิดไปแล้วผู้ใหญ่บอกเลยผู้ใหญ่ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วใช่ไหม
ผู้นายอินเนี่ย
อ๋อผู้นายอินเอามาด้วยเหรอปิดวันนี้เหรอปิดเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่
มีคนจะซื้อต่อแล้วไง
เหรอ อ่ะเขาโทรมาเยอะไหมล่ะ
ไม่มีคนโทรเลย
ไม่มีเลยเงียบกริบเหรอ
มีแต่ในตลาดเนี่ย
โอเคโอเคอ่ะชุดนี้นะคะ28นะ28
เอาอะไรยังไง
หนึ่งอะ1,000อะแกยังไม่รู้ที่ฉันเนี่ย
เป็นแม่ลูกนะเอ้าใครดูแล้วชอบแบบไหนทักมาได้นะคะหญิงน้อยจะพาไปดูนะวันนี้มีแต่แม่ลูกเลย มีแต่แม่ลูกก็ มีแต่กอได้นิดหน่อย นะ เดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ให้นะคะเผื่อสนใจของคุณหนุ่มนะเป็นแม่ใหญ่ๆเลย081เดี๋ยวนะ081แล้วอะไรคะ
037
037
4012
4012 037คุณหนุ่มนะคะใครสนใจแม่ใหญ่ๆนะแม่ใหญ่ชุดนี้ 28,000แล้วก็เป็นแม่ใหญ่ 37,000พอใหญ่สูงหน่อยราคาก็จะโดดขึ้นอีกนะ ขายความสูง <laughs> ขายความสูงนะขายความสูง สัญญาณเป็นยังไงบ้างเงียบกริบกันเลยนะคะเงียบกริบกันเลย โอเคโอเค อันนี้เป็นอะไรแม่เดี่ยวเปล่าคะคุณหนุ่ม
ขายแล้วครับ
ขายเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แม่ลูกนะ โอเคขอบคุณคุณหนุ่มค่ะ
ปิดการขาย
ปิดการขายเรียบร้อยตัวนี้ก็ปิดการขาย ปิด <laughs> ปิดแล้วก็เปิด ปิดแล้วก็เปิดเนาะ โอ้เราเละ ปิดแล้วก็เปิดไปเราเดินไปทางมุมนู้นไม่มีเลยนะไม่มี ทีมนาอินไม่มาเลยนะ เอ้าทีมนาอินไม่มาเลยเหรอคะเนี่ยทีม
มากลับแล้วครับ
โอ้กลับแล้วขายหมดแล้ว
ไปมัดข้างนอกไม่มีที่มัดครับ
มันเละเนาะ โอ้โหอ๋อไปอยู่ด้านหน้าไปอยู่ด้านหน้านะ มันเละนะปกติมุมนี้จะเป็นทีมนาอินนะ ทีมนาอินไม่มี อ้าวเดี๋ยวเราขึ้นไปมุมนู้นมุมนู้นก็จะเละ
แตงโมไหมจ๊ะนี่เรามาซื้อแตงโมแล้ว อะไรนะ